พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ทำความดีโดยไม่ต้องสงสัย ก่อนจะไม่มีโอกาสได้ทำ การรู้จักควบคุมตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต เพราะทุกช่วงวัยของชีวิตจริงอาจเกิดความผิดพลาดได้ เพราะยังไร้ประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ ดังนั้นการไปเรียนรู้ฝึกฝน คิดแต่เพียงความสนุกสบาย ที่สุดชีวิตก็ผ่านพ้นไปโดยไม่มีสาระอะไร มีหนำซ้ำยังอาจพาไปสู่ความลำบากและปัญหาต่างๆ ที่มาจากการไม่ควบคุมความปรารถนาในทางบาป ที่เป็นการขัดสู้พระเจ้า การดำเนินชีวิตที่แสวงหาเพียงฝ่ายกาย ก็เท่ากับยินดีเต็มใจในบาป ที่สุดท้ายก็ต้องพบการพิพากษาจากพระเจ้า หากเราปรารถนามีชีวิตรอด ก็ต้องแสวงหาชีวิตฝ่ายจิตในพระเจ้า และหลีกห่างการติดอยู่เพียงในความสุขฝ่ายเนื้อหนัง หันไปสู่การปฏิบัติตามความเชื่อด้วยความรัก ที่จะทำให้สะอาดบริสุทธิ์ และนำสู่ความชอบธรรมที่ทำให้มีสันติสุขยั่งยืน การเริ่มต้นในหนทางพระเจ้าเท่านั้น นำสู่ความมีชีวิตชีวา มีความยินดีแท้จริงที่พระเจ้าประทานเป็นของขวัญ ยิ่งเราเข้าหาพระเจ้าเร็วเท่าไหร่ ปัญหาต่างๆก็ยิ่งน้อยลง เพราะพระองค์จะทรงช่วยเราให้พบหนทางที่นำเราผ่านพ้นจากปัญหาต่างๆเสมอ โดยอาศัยพระวาจาที่เราอ่าน เราก็จะแยกแยะสิ่งที่เป็นบาปได้โดยไม่ยาก เราจึงต้องเรียนรู้เพื่อจะได้ทำให้ความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนังค่อยๆหมดไป เพราะการรับรู้และคิดฝันต่อสิ่งต่างๆในวัยหนุ่มสาวนั้น เป็นเหมือนรุ่งอรุณที่ต้องมีจุดจบเหมือนดวงอาทิตย์ที่จะต้องอับแสงในยามค่ำคืน เราจึงต้องรู้ว่า คนไม่ว่าจะแข็งแรงขนาดไหน เมื่อเวลาผ่านไปก็ต้องถดถอยลง และเมื่อนั้นก็จะเกิดความหวั่นไหว มองสิ่งต่างๆเลื่อนลอยไป ไม่ใช่ด้วยสายตาที่มุ่งมั่นแข็งแกร่งเช่นเดิม เพราะร่างกายที่อ่อนแอลงจากอายุที่มากขึ้น ยิ่งเมื่อคิดถึงวันเวลาสุดท้ายของชีวิตด้วยแล้ว หากไม่มีการเตรียมจิตใจไว้ก็คงจะผ่านเวลานั้นไปได้ยาก เมื่ออายุมากขึ้น ความปรารถนาในเรื่องต่างๆก็ต้องแตกต่างจากวัยเยาว์ มีความกลัวเรื่องต่างๆเพิ่มเข้ามา ความมั่นใจน้อยลง ร่างกายไม่ได้ฟื้นตัวง่ายเหมือนวัยรุ่น พละกำลังไม่เหมือนเดิม ซึ่งในที่สุดแล้วชีวิตก็ต้องจบลง กระแสธารแห่งชีวิตถึงจุดสิ้นสุด เนื้อหนังกลับกลายเป็นฝุ่นดิน ผู้เป็นปราชญ์มองว่า พระเจ้าทรงประทานและพระเจ้าก็ทรงเอากลับคืน ซึ่งอ้างถึงไว้ในหนังสือโยบบทที่1ข้อที่21นี่จึงเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องพิจารณาถึงหนทางที่เราแต่ละคนจะต้องเลือกเดินไปให้ถึงวันนั้น เราจึงต้องดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้า เพราะพระองค์มีพระพรสำหรับช่วงเวลาต่างๆ ไม่ว่าเมื่ออยู่ในวัยเยาว์หรือเข้าสู่วัยชรา ทุกคนสามารถมีความสุขชื่นชมยินดีในพระพร ยิ่งรับใช้พระเจ้าในขณะที่ทำได้อย่างเข้มแข็งเต็มที่ ก็เต็มเปี่ยมพลัง ก็ยิ่งส่งผลมากมาย อย่ามัวหลงไปกับสิ่งที่ไม่เที่ยง ซึ่งทำให้ชีวิตเปราะบาง และก็เสื่อมสลายไปในที่สุด วันนี้ให้เราภาวนาว่า เมื่อทำอะไร ขอให้เราได้ตระหนักรู้ตัวว่า เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหรือไม่ ขอให้เราได้มีการไตร่ตรองถึงหนทางการดำเนินชีวิต ที่สอดคล้องกับพระวาจา เพื่อจะได้พบกับพลังแห่งชีวิตในทุกช่วงเวลาของชีวิต และเปี่ยมด้วยสันติสุขในใจ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น ฝันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด